สวัสดีครับทุกคนเคยเป็นเหมือนผมกันบ้างไหมการเป็นพ่อบ้านที่ดีมันคือเรื่องของการดูแลและเอาใจใส่คอยเอาอกเอาใจแต่วิธีพวกนี้ใช้กับได้ไม่ได้ผลมีแต่เรื่องปวดหัวแล้วก็มาบ่นกับผมว่ามีแต่เรื่องเครียดไม่รู้ว่าแม่งเครียดอะไรกันนักหนาแต่วันหนึ่งผมก็ได้เดินไปเปิดประตูแล้วผมก็เกิดไอเดียว่าขนาดประตูยังมีทางออกและนับภาษาอะไรกับเรื่องแค่นี้ผมจะหาทางออกให้มันไม่ได้แล้ววันนี้ผมมี5วิธีที่ผมจะมาเปย์แฟนให้ผมหายเครียดเดี๋ยวมาดูกัน บีเป็นอะไรเครียดอะไรครับ
เครียดอะบีเบื่อออกไปข้างนอกก็ไม่ได้จะกินข้าวก็ต้องมากินที่บ้านเนี่ยมันไม่อร่อยไม่ได้อรรถรสอะเข้าใจป่ะจะไปช้อปปิ้งก็ไม่ได้ช้อปปิ้งแล้วเนี่ยไม่ได้ช้อปปิ้งมากี่เดือนแล้วโอ้ยมันเครียดอะแล้วบีเนี่ยไม่อยู่กับเขาเลยอะเป็นไรนี่คิดว่า quarantine ตั้งแต่ข้างนอกนะมา quarantine ในบ้านด้วยเหรอฮะ
โอ้โหบีเขาก็อยู่กับบีนี่ไงคะ
อยู่หาอะไรแหละมาอยู่ตอนนี้จะเปิดกินน้ำเย็นใช่ไหมถึงมาเปิดมันอยู่ใกล้ๆนะ
บีเขาว่าบีอะไม่ต้องเครียดนะครับอ่ะ หายเครียดยัง
อุ้ยดีขึ้นเนอะแอร์เย็นอะแอร์เย็นเป่าหัวเลยเนี่ย
เอ้ย
อุ้ย
หายเครียดยัง
อร่อยอะ
อุ้ยหายเครียดยัง
อุ้ย อุ้ย
แอร์ไม่ได้เปิดด้วยนะเนี่ยหัวเย็นลงเลยละเนี่ย
โอ้ยอยู่บ้านก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีชุดเลยบีเบเบ เบ
เฮ้ย
เครียดอ่ะพรุ่งนี้จะไป present งานลูกค้าแต่ไม่มีชุดเลยชุดเขาเก่าๆก็ใส่ไม่ได้แล้วเขาไม่มีชุดใส่แล้วอ่ะบี ทำไงดีอ่ะนี่ถ้าเกิดไป present งานแล้วไม่มีชุดใหม่ๆไปใส่นะหรือว่าชุดที่มั่นใจงานมันจะออกมาไม่ดูแบบ professional เข้าใจไหม perfectional อ่ะ professional perfection perfect อ่ะ perfect อ่ะเข้าใจป่ะ
บีเครียดเหรอคะงั้นเอางี้เอากระเป๋าตังค์เขาไปเลยใช้เงินเขาให้หมดบัตรเขาบีรูดให้หมดเต็มวงเงินไปเลยแถมถ้าเงินยังไม่พอบีเอาโฉนดออฟฟิศไปซื้อเลยก็ได้บ้านเขาเลยไหมเอาไหมเอาไปเลย
ให้จริงดิไม่กลับคำนะไปหมดเลยนะ
นี่ไงบีจะได้ไม่เครียดไงรู้ไหมแต่ขออย่างเดียวนะบีไปเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อใหม่ละกัน
เป็นนางฟ้าเหรอ
นางโจร
บีจะออกไปไหนอะ
เขาจะออกไปทำงานอะไปประชุม
แล้วบีจะกลับมาบ้านตอนไหนอะเข้ามากี่โมงอะเข้ามาเมื่อไหร่อะ
โอ้บีเขาน่าจะดึกเลยอะไม่ต้องห่วงหรอกเขาไปทำงานบีไม่ต้องรอนะกินข้าวไปได้เลย
ดึกอีกแล้วอ่ะนี่เห็นป่ะเวลากินข้าวเขาก็ต้องกินข้าวคนเดียวดูซีรีส์เขาก็ดูคนเดียวนอนก็นอนคนเดียวนี่บีจะกอดงานมากกว่ากอดเขามึงไม่ต้องมีกูในชีวิตก็ได้มึงไม่ต้องมีกูในชีวิตก็ได้
บีเครียดเหรอคะจะเครียดไปทำไมเขาออกไปทำงานนี่บีเงินหมดหรือเปล่า
ก็ที่เครียดก็เพราะเรื่องนี้แหละเพราะเรื่องนี้แหละ
โอ้โห งั้นเอางี้เดี๋ยวเขาโอนเงินให้นะเอาไปอีกเอาไปเพิ่มเอาอีกไหมบัญชีเหลือจุดทศนิยมเดี๋ยวเติมให้โอเคนะคะบี
หุยโอนไวใจปั้ม นี่ไม่ต้องรีบกลับนะคะเขากินข้าวคนเดียวได้ก็ดูซีรีส์คนเดียวได้เขานอนคนเดียวก็ได้นี่ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะเหงานะ เขาอยู่กับหมาแทนก็ได้เล่นกับหมาก็ได้เขาไม่เหงาเลยนะลูกเนาะหมามีไม่เหงาเลยเนาะไม่ต้องกลับมาเขาไม่เหงาเขาไม่เหงา ตี 3:30เฮ้ย เช้าเลยเหรอ บีมันเช้าแล้วด้วยกว่าจะกลับบ้านอะทำอะไรมาทำงานอะไรฮะทำงานอะไรทำงานอะไรถึงแบบแต่งตัวอย่างนี้กลับมาบ้านเพิ่งไปอาบน้ำที่อ่างกับเพื่อนมาใช่ไหมใช่ไหม
ฮะ
เลี้ยงเด็กในคอนโดไหนบอกมาเดี๋ยวนี้นะบอกมาเดี๋ยวนี้นะฮะทำตัวอย่างเงี้ยลึกลับล่อๆเนี่ยฮะโทรไปก็ไม่รับ location ก็ปิดมึงมีพิรุธนะสุทธินะสุทธิมึงจะเอายังไงเฮ้ยเดี๋ยวนี้พูดด้วยไม่พูดด้วยเหรอฮะยังไงฮะเฮ้ย ถ้าอย่างนี้ก็เลิกกันไปเลยไม่โอเค
เอา เขาไม่ได้เมินแค่เขาไม่ได้ยินนี่ไงเขาใส่หูฟังหัวเว่ย FreeBuds 4อยู่เนี่ยตัวเนี้ยมันตัดเสียงรบกวนรอบข้างหมดเลยเนี่ยลอง
ไม่จริงอย่ามาหาข้ออ้าง
ลอง
ไม่เชื่อมันได้ยินยังไงได้ยิน
ลอง
มันเสียงดีมันเสียงดีมันเสียงดี
บี
แต่เสียงรบกวนรบข้างมากมาย
เสร็จกูนางผู้หญิงที่บ่นมึงไม่เข้าใจคนทำงานเหรอมัวแต่มานั่งรอจูจีดีด่าจะทำมาหาแดกอะไรได้ไม่มีเงินมึงก็เลิกคบไม่มีงบมึงก็ด่ากูด่ากู
เออใช่ เออใช่ไม่ได้ยินจริงๆด้วยอ่ะไม่ได้ยินจริงๆด้วยอ่ะแน่นมากเบสแน่นมากเสียงใสยิ่งเลยแล้วคือไม่ได้ยินเสียงรบกวนข้างนอกเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนอยู่โลกนึงเลยอ่ะบี
ใช่บีมันไม่ได้แค่ลดเสียงรบกวนนะหัวเว่ย FreeBuds 4เนี่ยเขายังดีไซน์แบบ Open Fit ทำให้สวมใส่แบบสะดวกสบายไม่หลุดง่ายและที่สำคัญนะเขาให้รายละเอียดเสียงเนี่ยโคตรดีแถมเบสนะชัดแน่นมากลูกเพจเรานะใช้กันเยอะมากเขาเลยโดนป้ายยามานี่ไง
หูฟังโคตรดีอะใช่แต่มึงเปลี่ยนไปใช่ไหมบอกมาฮะไปทำอะไรตัวเนี่ยกลับมาอย่างเงี้ยไม่มีเหงื่อเลยอะไรอาบน้ำมาใช่ไหมอะฮะเห็นเพื่อนทำก็ทำด้วยอย่างนี้หรอไม่เคยกลับบ้านเช้าเดี๋ยวนี้เอาใหญ่เลยนะวันมันก็จบแล้วไม่ต้องมาอ้างเลยต้องมาอ้างเลยยังไง
เหงาใช่ไหมที่รักเอาเงินไป เอาเงินไปอีกพรุ่งนี้ตื่นมาจะได้ไม่เครียดแล้วก็ไม่ต้องตามหาเขาที่เขาหายไปเนี่ยเขาออกไปหาเงินมาให้บีไงครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครเขาบ่นบีเขาไม่ได้บ่นสักหน่อยเขากลัวบีได้รับอันตรายโหแค่ไลน์มาก็ดีใจแล้วอ่ะไม่ได้บ่นเหนื่อยปะเนี่ยที่รักรักนะ เอ๊ะอันนี้มาแอบขายของหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะแน่นอนสิทุกคนนี่เลยหัวเว่ย FreeBuds 4นอกจากหูฟังเนี่ยจะดีไซน์สวยงามแล้ว ยังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่เปิดบลูทูธจากนั้นเปิดฝาหูฟังและกดปุ่มด้านข้างให้ไฟขึ้นเป็นสีขาว และไปที่โหมดบลูทูธค้นหาอุปกรณ์ FreeBuds 4 รอสักพักมันจะเชื่อมต่อเอง
อุ้ยเชื่อมต่อไวมากอะสีสวยมากดูแพงด้วยอะแพงปะ
โอ้ยไม่แพงสบายกระเป๋า และนี่นะ สีเนี้ยเขาเรียกว่าสี Silver Frost และอีกสีหนึ่งเนี่ย Ceramic White ก็สวยไม่แพ้กัน
ปังมากหุย เสียงแน่นๆนุ่มๆอีจองยุน
แค่นี้ก็เอาอยู่ไอ้พวกหน้าเงินไอ้พวกหน้าเงิน
กูยังไม่ได้เปิดเสียง
แล้ววิธีสุดท้ายนั่นก็คือ ไม่มี What? ไม่เหลืออะไรแล้วทุกคน เงินผมมันอยู่ที่ด้ายหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไร ถึงผมจะไม่เหลือ แต่หัวเว่ยเขายังเหลือกิจกรรมดีๆ ให้ทุกคนได้ชิงโชคแล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมมันเสียงดี เพียงแค่ทุกคนนะ เข้าไปร้องเพลงกับ The Toy ในแอปพลิเคชัน JOOX ก็สามารถชิงรางวัลมากมาย เห็นปะกติกาง่ายๆเลยนะทุกคน เพียงแค่ทุกคนเนี่ยไปร้อง lip sync หรือจะร้องอะไรก็ได้ท่าทางอะไรก็ได้ผ่านเพลงนี้เลย มันเสียงดีของ The Toy แบบเต็มเพลงเท่านั้นนะ สามารถอัดคลิปผ่านฟีเจอร์บัตบนแอปพลิเคชัน JOOX ก็ได้ หรือจะอัปโหลดผ่านแอปพลิเคชันอื่นๆก็ได้ และต้องอัพวิดีโอพร้อมเขียนบรรยายนะในแคปชั่นว่าโหยหัวเว่ย FreeBuds 4เนี่ยเสียงมันทรงพลังขนาดไหน แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กมันเสียงดี สามารถอัปโหลดคลิปได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 3 สิงหาคม ไม่จำกัดจำนวนคลิปในตลอดระยะเวลาร่วมกิจกรรมคลิปไหนนะโดนใจกรรมการแล้วก็ถูกใจเราที่สุดนะ คุณจะได้รับรางวัลไปเลย เงินรางวัล 10,000 บาท หัวเว่ย FreeBuds 4 1 ชิ้นจำนวน 2 รางวัล และสำหรับคลิปไหนนะที่มีผู้ชมสูงสุดคุณรับรางวัลพิเศษไปเลย 5,000 บาท แล้วก็หัวเว่ย FreeBuds 4เนี่ย 1 ชิ้นจำนวนอีก 1 รางวัลคำตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด ประกาศผลรางวัลเนี่ยในเพจ JOOX Thailand ในวันที่ 9 สิงหาคม เวลา 6 โมงตรง บอกเลยนะครับว่ากิจกรรมดีๆ แบบนี้พ่อบ้านอย่างเราเนี่ยไม่ควรพลาด เดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับทุกคน ใครยังไม่มีเงินเปย์ก็รีบมาร่วมกิจกรรมนะ คุณจะได้มีของรางวัลเนี่ยเอาไปให้แฟนสุดที่น่ารักของคุณ แฟนคุณเนี่ยได้ไม่เครียดไม่งอแงเหมือนกับแฟนกูไง